ได้แล้วได้แล้วได้แล้วมันแรงครับ <laughs> อ่ะพอตัวมันตัวจะใหญ่จะน้อย ปลาตะเพียนหลวงครับ มาแทมแล้วมาแทมแล้ว
ออนเอาอันนี้มาตักนี่ออน
ปลาตะเพียนใหญ่ เรียบร้อย <laughs> โอ้ ลาบปากแหมแล้ว โอ้โห ขาวโจ๊ะโพะดู
ครับ
โอ้หมานเต้อเนาะโอ้มาวันแรกหมานไปหมานบ่เนาะ โอ้ปากก็ได้
นี่จะไรล่ะ
<laughs> ลาบจิ้นก็ได้กินเนาะเนาะจะลาบก็จะซาเอา
ทำไมซ่าของลาของ
จะลาบก็จะซาเอา เอาอาจารย์พะเยาว่าเด้อวันนี้นะ อ่ะ วันนี้พี่น้อยจะซอยจุ จิ้นงามขนาดครับเนาะสดๆใหม่ๆเลย ครับนี่หวานจวก อาหารสิงโตนี่เนาะ <laughs> อ๋อคันนาเป็นไหน ในคันนามัน ในคันนาครับ นาคันนัด
ภาพอยู่ที่ไหนใช่ไหม
เออ ทำนี้ อันนี้เป็นหย่อมัน <coughs> ซอยจุสักจานนะครับเนาะ ผ้าขี้ริ้ว อันนี้ไปเสร็จลาบ นี่ สุดยอด เดี๋ยวไปแปลงน้ำจิ้มกันครับแปลงน้ำจิ้มกันก่อน แต่นี่หมาน
โอ้ได้แล้ว
มาละมาละ ไปอย่างนี้ เด้อ
ครับ โอ้โห
<laughs> หมาน
ตัวใหญ่ละ สองตัวแล้วเนาะ
สองตัวแล้วครับ
ครับ
หมานหมาน ครับ สุดยอด เยี่ยม ผักไผ่หอมด่วน ต้นหอมผักป้อมใบหอมบ้านเฮา แป๋งน้ำจิ้มเพี้ยครับ นี่น้ำจิ้ม มาแป๋งน้ำจิ้ม เพี้ยครับ น้ำจิ้ม ไอ้ นี่เนาะครับเนาะ จุครับ อันนี้เพี้ย ผมเอาไปต้มแล้วนะครับ อันนี้ดีครับ ใส่ดีขมๆ นะครับ ปรุงรสกันครับ ใส่ชูรสไปเหียน้อย นี่เป็นพริกลาบปี่น้อยครับ ใส่ไปเลย แล้วแต่มักเผ็ดนะครับ ก๋นครับ น้ำจิ้มจุนะครับเนาะ อันนี้กับผักไผ่หอมด่วนบ้านเฮาครับ ต้นหอมผักป้อมใบหอมบ้านเฮานะครับ ใส่ไปเลย <coughs> นี่เหมาะขนาด โธ่ สุดยอด ผักมะลิดไม้ ตามตี้หาได้ครับ ลิดไม้ ขูดๆ กับสดๆ เลย อันนี้ก็จะเป็นผักกับมันนะครับเนาะ เนี่ย ผักไผ่หอมด่วน ข้าวหอมผักชีบ้านเฮานี่แหละครับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มจุปี่น้อยครับ นี่ครับ ขมลิ่ว เหมาะขนาด กับผักกับบ้านเฮาครับ มีพริกลาบปี่น้อยใส่ไปเลยครับ เหมาะขนาด อันนั้นป้อครัวลุกพะเยามาครับ เปิ้นจะซ่าครับ เปิ้นจะซ่า ซ่าจิ้น ซ่าสักจานนะครับเนาะ กับบ่าลิดไม้ครับ โชว์หน้าโชว์ต๋านะก้า โอ้โห ลุกพะเยามานิ้วๆ หมานขนาด โอ้โห พี่น้องครับ โอ้ อันนี้ก็เป็นคะน้ามัน โอ้ เหมาะ มาก๋นลาบ ก๋นซ่าด่ะ สลาว่าแล้วนะ ซ่าเหรอ
ซ่า ซ่าเหนือ
ไม่แจ้งหน่อย ทำอะไร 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 ทำอะไร
ซ่าพี่น้องครับ อันนี้ครับ
ชิมหน่อย ชิมหน่อย
ซอยจุครับ
อันขาวๆ คืออะไร
วันนี้จะเป็น <coughs> อาหารสิงโตน้อยเนาะ นี่ครับ ซอยจุ สุดยอด แต่ละใช้เลือดหลายๆ
นี่เลยอะไรโอเค
เห็นหมดอ่ะ เนาะขนาด
ผมก็บอกได้เลย แต่แพทย์เลยเนาะ โอเคเลยครับ
เมนูใหม่ร้านปี่หน้อยนะครับ ซอยจุ เหมาะขนาด เอา30 กิบเนาะ
สั่งมาครับ
ไม่อยากจะเอ่ยครับนะ
กินหมดแล้วครับ
สุดยอดเลย นี่ซากัน
ลองมาลองรสชาติจะได้
อันนี้ซาพะเยากัน
ซาพะเยา
ซาพะเยาแต่พริกลาบปี่หน้อย
ไม่ได้เชียงราย
<laughs> ว่ากระดาษไปนะครับ
พะเยา
เอาถ้วยเอาจานมาพอนี่ก็ได้เอา มาครับมากินด้วยกันครับ อ๋ออันนี้กัดซาครับ โอ้เหมาะขนาด มาเด้อครับมาเด้ออันนี้ก็แป้งน้ำจิ้มจุเนาะ อันนี้ปีจิ้มจุครับ จิ้มจุ นี่ก็เป็นผักกับมันครับ ผักไผ่หอมดวนต้นหอมบ้านเฮาเนี่ยครับ เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นบะลิดไหมครับนี่ ไผ่แบบมักไผ่มักเพชรกับไส้ทำ มาเด้อครับเหมาะขนาด ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ แล้วปะกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ